คิมูจิ
กลับมาเจออีกแล้ว แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มันสถานที่คุ้นมาก ๆ เลยฮะ
ที่นี่คืออากิฮาบาระ
อากิฮาบาระ
ก็คุณนี่เป็นแหล่งรวมแบบพวกการ์ตูน comic โมเดล พวกอะไรต่างๆ
เราเคยมาแล้วใช่ไหม
ไอซีซั่นที่2ที่พัก
ร้าน maid ป่ะ
ใช่ maid คาเฟ่แล้วก็ปีที่แล้วที่เป็นแจ๊สเป็นสาวดุ้นไง
เฮ้ยสาวดุ้นอ๋ออยู่แถวนี้เหมือนกันใช่ไหมวันนี้จัดอะไรให้
มันเป็น service พิเศษนะ
อะไรเนี่ย
โดยหญิงสาว
เลย
สาวแท้
เยี่ยม
รูปร่างดี
โอเค
สัมผัสนุ่มนิ่ม
โอ้โห
เขาเรียกว่าซอยในคาเฟ่
แปลว่า
คาเฟ่ที่นอนข้างกัน
ฮะ
Vios All Time Friend.
ขอบคุณครับ Toyota ขอบคุณครับ
เฮ้ยเมสซี่มา
โอ้โห
เสื้อบาซ่าด้วยเฮ้ยเสื้อบาซ่าปลอมด้วยว่ะญี่ปุ่นมีด้วยเหรอวะ
นี่ไงถึงแล้วอยู่นี่ร้านทิงเกอร์เบล
บ้านเราเนี่ยไอ้แบบนี้ก็มีสัมผัสไม่กี่ส่วน
เอ๊ะ
ไอ้คุณไม่ต้องมาหือคุณเนี่ยเชี่ยวชาญหรือพูดกันง่ายๆคือนวดกับแค่
มาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
นี่คือสไตล์การขึ้นหลังร้าน
รู้สึกแบบลึกลับ
เฮ้ยเอาร้านเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
เอาร้านเนี้ย
เฮ้ย
ดูหน้าคนร้านนี้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวร้านนี้
เดี๋ยวจองเขาไว้แล้วมา
โอเคโอเค
วอกแวกเหลือเกินเนี่ย
7 ขวบถึง9 ขวบ
ไม่ใช่
7 ถึง 17
วันที่9 เดือน 7
อ๋อเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปกดด้วย
ดูปกติมากเลยอ่ะดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เหมือนหอพักเลย
ถึงแล้วนะคะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าทิงเกอร์เบลชื่อร้านนั่นเอง
ชุดนักเรียนเหงาๆเงี้ย
อุ๊ย
ใช่น่าจะเป็นพนักงานของทางร้านนะพร้อมยังพร้อมยัง
เลโกะนำดีกว่า
เซมาเซ
こんにちは
こんにちは
こんにちは。
โอ้สวัสดีครับ
และนี่คือคุณไมซากินะคะ เป็นหัวหน้าร้านนะคะ
หัวหน้าร้าน
ใช่
เขาเป็นผู้ชายผู้หญิง
เออผมก็เลยถามเลยว่า
ผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อผู้ชายนะฮะ
コンセプトなんですけれども、添い寝リフレっていうお店になってて、まあお客さんと女の子が一緒に寝ながら、会話したりとか、あとは、マッサージをしたりする癒しの空間になっております。はい。
คอนเซปต์ของร้านนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่นอนข้างๆกันค่ะ ก็คือจะมีสาวน้อยมาคอยให้บริการนวดนอนข้างๆ แล้วก็ทำให้ทุกคนผ่อนคลาย
女の子そうですね。結構若めの女の子が。
แน่นอนครับยังอายุน้อยกันอยู่เลย
ลูกค้าเยอะไหม
そうですね。こんな形のカフェはタイにはまだないんですが、日本では流行りでしょうか。
サラリーマンの方と、あとはそうですね、まあ、純粋にこうアイドルとか、アニメとか好きな人とかが結構来られますね。
อ๋อเข้าใจเข้าใจก็ส่วนมากเป็นคนเหงาเหงาๆอยู่บ้านเงียบๆก็ประมาณแบบ10กว่าๆ20
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ ก็จะเป็นพนักงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็คนที่เป็นแฟนคลับพวกอนิเมะไอดอลต่าง
เคยมีปัญหาไหมลูกค้าแบบไม่ไหวละเกินเลยแบบมั่วอะไรเงี้ย
ต้องมีผมว่าต้องมีต้องมี
ๆ 起こったお客さんからのスキャンダルとか問題とかありましたか？
まあそうです。ストーカー行為じゃないですけど、まあちょっと帰る時間を見計らってちょっと待ち伏せとかっていうのはまあありましたね。
ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็น stalker นะคะ แต่จะมีแบบมารอน้องตอนเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
อ๋อติดมาติดมีไหมเด็กแบบว่าไม่ไหว ไม่เอาแล้วไม่ทำวิ่งออก
で本当にダメなお客さんで女の子が嫌って言ったことはありましたか？
あ、もうちょっとありますね。
ก็มีบ้างมีบ้าง ดูเมนูกันไหมว่ามีอะไรบ้าง じゃあ最初は
ดูเลยไหม
はい
リフレ逆リフレ
はい。
ให้สาวน้อยเนี่ยนวดให้กับแขกก็จะเป็น 5 นาที 1,000 เยน
นวดอะไร
肩ですね。
ไหล่
เออ
มียิ่งกว่านั้นอีก
2,000เนี่ยผมอยากรู้ละ5
นวด
5 นาที 2,000 บาท
1,000 เยน2,000 เยน
เออ 2,000 เยน ถ้าสลับกันให้แขกเป็นคนนวดให้สาวน้อย
เหมือนว่าผมนวดให้สาวน้อย
ใช่
แพงกว่าอีก
แพงกว่าค่ะแพงกว่าเท่าตัวเลยค่ะ
อ้าว
นวดตรงไหน
まあ後ろからちょっと腕を出してもらって、
อะไร
でその後ろからこ
อ่า
う腕とか指のマッサージをちょっと
อันนี้จะให้แขกเนี่ยกางแขนไปด้านหน้า แล้วสาวน้อยก็จะอ้อมจากด้านหลังแล้วก็มานวดให้เหมือนกับกอดจากด้านหลังแล้วก็นวด
โอ้อย่างนี้เอานมโดนไหมฮะ นมโดนหลังไหมฮะ
เคิมเคิม
胸が
まあそうですね。はい。
ก็โดนครับโดน
โดน
เฮ้ย
สามคอร์สเนี้ยถ้ามึงนวดเนี่ยจะหมื่นแล้วนะ
อันนี้นอนหนุนตักนะคะ 10 นาที1,000 เยน
นี่งั้นหนวดถูไปนะเฮ้ยแขนละลัวขน
รูปหัวค่ะ 500 เยน มีคอสเพลย์ให้เลือกด้วยว่าจะให้น้องแต่งชุดอะไรนะคะ ในราคา1,000 เยน
มีใส่แล้วมีไม่ใส่ไหมฮะชุด
เอ๊ะ
มีไหมฮะ
ฮัตเกาอะฮัตเกาอะ
まあもうちょっと
อุ้ยถึงกระช็อตไอ้กลุ่มนี้แม่งหื่นชิบหายมึงอะไรของพวกมึงนักหนาเนี่ย
แต่ถ้าเกิดลูกค้ามีชุดที่อยากให้น้องใส่แล้วเอามาเองอ่ะ ก็ได้เอามาให้น้องใส่
ดีไซน์ชุดได้ด้วย คุณเป็นชุดอะไรที่คุณเอามา
ชุดว่ายน้
ผมเป็นเชือกเส้นเดียว
ให้น้องปั่นหูให้อ่ะ
แค่หูให้
ำ barber ก็มี
うつ伏せで寝てもらって、まあ、その上から、腰のマッサージですね。女の子がお客さんに。
อะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะก็จะให้ลูกค้านะคะ นอนคว่ำในลักษณะนี้แล้วน้องก็จะขี่หลังแล้วก็นวดไหล่ให้
กลับกันได้ไหม
กลับนี่หมายถึงกลับอย่างนี้หรือกลับอย่างนี้
เอาไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าผมหมายถึงว่าน้องนอนแล้วเรา
กลับ
อ๋อ
แล้วเรานั่งทับ
ผมนวดกลับหน้ากลับหลัง
สุดๆว่ะคุณนี่ไอดอลผมจริง
เอ๊ะนี่โนเดะพุนิพุนิ
そうですね。
อืม
นี่ยังไม่หมดอีกเลยเนี่ย
どんな感じでしょうかมีอีกเยอะ
โอ้โห
まあ、
เดี๋ยว
ここをこう、まあ、そうですね。
อะไรอ่ะ เฮ้ยแต่น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะ
触るって感じですね。二の腕なんで。
ก็คือเราจะมีแขนตรงนี้ใช่ไหมใต้ท้องแขนนิ่มๆเนี่ย
เออ
ขอจับเขา1 นาที1,000 เยนค่ะอย่างนี้
อย่างผมจับเงี้ยผมได้1,000 เยนเลโกะละเฮ้ยเลอ๋อเลโกะเลโกะได้1,000
เอามาฉันต้องได้แกสิ
เยน
ฉันต้องได้แกสิแหม
โหเลโกะจับได้หลายคนเลยนะ
โอ้ ทำไมอ่ะ
โอ้
พื้นที่เยอะ
ย้อย
อะไร
อ่ะต่อ
ถัดมานะคะสกี้วะอ้าวโอ้ยแม่สมาดอก
お姫様。
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
อุ้มน้องขึ้นมา อุ้มแบบอุ้มเจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะอุ้มในสองมือเลโกะเอโกะเล่นมือเดียวนี่
สาวอ่ะ ก็ฉันถือ
มือเดียวมันไม่ใช่อะเลโกะ
แวบเลย
กอดได้เต็มๆเลย5 วินาที
ครึ่งหลังนี่ผมว่าโหดร้ายแน่นอนคุณ
เออมาเริ่ม dark แล้ว
เริ่ม dark
อ่ะต่อ
布団ですね。
อืม
お部屋、枕はあるんですけど、布団がなくて、
อืม อืม
まあ、オプションで布団を入れることできまして、
อืม
まあ、二人で
อ
布団を、
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
๋อ ก็คือว่าในห้องที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีผ้าปูที่นอนใช่ไหมคะ
อืม
เออ
แล้วก็มีหมอนวางเรียงเอาไว้ แต่ไม่มีผ้าห่ม
เออ
คือถ้าคุณต้องการผ้าห่มมาใช้ด้วย
ไม่นะ
คุณต้องจ่ายเพิ่ม 1,000 เยน
ใต้ผ้าห่มเดียวกัน
ถูก
ผ้าห่ม1,000 เยน
เออ
กูซื้อดีกว่า
<laughs> ผ่านผ่านผ่าน
まあ、これがですね、まあ、萌え萌えな言葉を、
萌え萌えってどういうことでしょうかね。
まあ、なんていうんですかね、こう、まあ、好き、そうですね。
好きですよとか。
っていうのは、まあ、耳元でささやくのが、まあ、2回ですね。
うん。うん。อืม อันนี้เป็นบริการกระซิบคำหวานๆข้างหูนะคะ2 ครั้ง1,000 เยนเท่านั้น
กระซิบอะไร
ก็เป็นคำที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบว่า
คิโมจิ
อ๋อเขาคงกระซิบกลับบอก
เออ
สัตว์
<laughs>
ถัดมานะคะ 5 นาที1,000
อะไร
เยนเป็นแสดงบทบาทที่เราเลือกได้
สาวใช้โรคจิตกับนายจ้างขี้เหงา นี่แค่พล็อตเรื่องนะ
อันนี้ก็จะเป็นเกมนะคะ ให้เล่นกันระหว่างน้องกับแขกนะคะ คือค่าเป่ายิงฉุบเนี่ย1 ครั้ง1,000 เยน แขกชนะเนี่ยก็จะได้ยืดเวลาต่อไปอีก10 นาที ถ้าเกิดน้องชนะเนี่ยคุณก็ต้องซื้อบริการอะไรก็ได้อีกหนึ่งอย่าง
เท่าได้นี่คุ้มเลยนะก่อน 10 นาทีอ่ะ
เออคุ้ม1,000
อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูพิเศษนะคะ พาน้องออกไปเดินข้างนอกได้ด้วย เช่นแบบว่าพาไปจูจีกันที่อากิฮาบาระเนี่ยก็จะ60
เฮ้ย
นาที 8,000 เยน
โอ้โห
แต่ถ้าออกนอกอากิฮาบาระเนี่ยก็180 นาที25,000 ไม่มีคนตามอ่ะฮะ
เป็น private โอ้โ
ถูก
อื
ห
ม
โอชิริมากุระ
はい、これは女の子をうつ伏せに寝てもらって、
อืม อืม
で、まあ、女の子のお尻でを枕代わりにして、
อืม
อะไรอ่ะ
まあ、寝る1 分ですね。
1 นาที1,000 เยนเลยเหรอ
1000円。
อธิบายง่ายๆนะคะ
อุ้ยแพงนะเนี่ยเนี้ย
นอนหนุนตูด
เฮ้ย
น้องนอนคว่ำแล้วคุณก็หนุนตูดน้องได้เลย
นอนหนุนตูด
ไอ้
เอาหัวแล้วนอนหนุนตูดเขา
ถูกค่ะ
1,000 เยน
1,000 เยน
นาทีละ300
แต่เราว่าเธอไม่คุ้มนะ
เห็นอันนี้ไม่เคยเห็น
ผมเธอมันทำให้หัวไม่โดนอะ
เราก็เอาส่วนที่ไม่มีผมสิ
ไว้
หันหน้าลง
นี่ เออ
ได้ไหมหันหน้าลง
คิดได้อะ
เรียกออกมาเลยได้ไหม
คัดสรรมาเลยให้お願いします
わかりました。すいません。
เฮ้ยเอาลูก
カメラに向けてスマイル
เฮ้ย
こんにちは。
こんにちはเอ้า
โซโซโซ
มาอีกมาอีกเรียกมาอีกเรียกมาอีกดิ
今日一人ですよね。
そうですね。
วันนี้เขาเลือกมาให้เด็ดสุดคนหนึ่ง
อ้าว
เดี๋ยวมาแค่คนเดียวเหรอ
โอ้โหเอางี้แล้วกันผมเอาคนนี้น้องคุณเอาคนนี้
อะไรนะ
นี่ไงผมก็เลือกนี่ไง
คุณแดนนี่ครับผม
ได้ไหม
ถ้างั้นผมกับคนนี้แล้วคุณกับเรโกะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใหญ่
ไม่เกี่ยว
รีบออกตัวเลย
まずご自己紹介お願いします。お名前は？
ナナです。
ナナちゃん。
นานาจังเหรอ
おいくつでしょうか？
今18です。
น้องอายุ18ค่ะ
โอ้โหนาจังทำอย่างเงี้ยมานานยังฮะอาชีพเนี้ย
ナナちゃんはここで働いてどのくらい経ちましたか？
4ヶ月ぐらい。
ประมาณ4เดือนค่ะ
4 เดือน
เอาไงอ่ะ
มันก็ต้องทางเดียวแหละคุณ
ยังไง
เป่า
ยิงฉุบ
เดี๋ยวเริ่ม
จับมือ แล้วแต่นะถ้าคุณผู้ชมใครได้ก็ขอให้เต็มที่กันแล้วกัน
ใจโชว์
กึ
ใจเก็บด้วย
ผมทำเพื่อคุณผู้ชมกรรไกรตัดกระดาษขำอะไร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 ชัวร์เลยคิดใจโอ้ไอ้เหี้ยนี่หื่นมาก
ไปลุย
อ่ะ
มอบพลังผมมอบพลังก่อนมอบพลังมอบพลังครับ
พลังคุณมาเต็มเปี่ยมมากเดี๋ยวผมจะจัดหนักให้เพื่อคุณเลยนะเนี่ย
โอ้
เพื่อนผมเข้าแล้วนะเพื่อน
ครับผมขอฝากแรงกายแรงใจไปอยู่ในตัวคุณนะครับ
แหมยังกับไปลก
อันนี้ผมบอกเลยฮะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้เลยเพราะว่านี่คือ
ครับ เช็ดน้ำลายนิดนึง
แต่ว่าทำเพื่อคุณผู้ชมว่าให้รู้ว่าเราไม่เคยมาที่นี่นี่คืออะไรเราไม่รู้
เราต้องไปเป็นล่ามให้นายด้วยปะ
ไม่เป็นไรช่วงนี้
เอ้าแกไม่เอาล่ามเหรอ
ทุกคนจากในชั้นนี้ออกไปให้หมดกองตั้งไว้เฉย
โอเคไปแล้วไปแล้ว
โอเคนานะนานะผมชื่อพล่ากุ้ง My name is พล่ากุ้ง
พล่ากุ้ง
Yes rockstar in Thailand yeah yeah ไม่มีแฟนfirst menu จับแขน one minute
one minute
โอเค one minute อ๋อนี่นาฬิกาแล้วไงอ่ะ you can show me จับผมหน่อยเอาผมจับคุณเหรอโอเคอ่ะจับนี่เหรอ
Yeah.
จับแล้วกดเลยเหรอ
はい
โอ้ยกดแล้วกดแล้วนี่กูกำลังมีความสุขอยู่ใช่ไหมเนี่ยนี่คืออะไรอะจับอย่างนี้เหรอบีบได้เหรอบีบเงี้ยเหรอบีบเงี้ยโอเค ตอนเนี้ยผมกำลังรู้สึกว่า เพื่อ อีกกี่วิอะ เฮ้ย20 วิ แล้วข้างบนไม่ได้เหรอข้างบนได้ไหม นี่ได้ไหมได้เหมือนกันเหรออ๋อได้ อ๋อจับได้หมดเลยมันก็นุ่มนะแต่ว่ามัน แล้วทำไมอ่ะรูป1,000 เยน ล้างลามานานครับจากการมีแฟนนะฮะคนสุดท้ายที่เลิกไปก็ เมื่อวานนะครับผม โอเคต่อไปนะครับเป็นเมนูที่ผมนั้นเลือกเองนั่นคือให้เขานั้นกอดผมเป็นเวลา5 นาที กี่บาทวะ 5 minute เนี่ย 2,000 เยนนะครับ600 บาทอ่ะไม่รู้เริ่มยังไงกอดยังไงอะ กอดยังไงไม่รู้กอดใครกอดใครอะ โอเคอยู่วางได้ไหมวาง นาฬิกามีสำคัญนะ อ่ะกอดไงอะ ฮะนี่คืออะไร นวดเหรอ อ๋อนี่คืออ๋อนวด โอ้ เขานวดเก่งๆมากเลยอะ เราแกล้ง อะไรชนหลังวะ ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะครับ ที่ไม่เคยมาแล้วให้ผู้หญิง มากอดเราแบบนี้นะฮะแล้วก็นวด ผมบอกเลยครับว่านวดทำพ่อง <laughs> นวดอะไรของมึงเนี่ยแต่บอกเลยว่า ได้ feel ถ้าผมหันหน้าไปเขาจะเป็นไงเนี่ยผมหันหน้าไปแบบไปคุยกับเขาเงี้ยเขาจะเป็นไงป่ะ เฮ้ยตัวหอมอะตัวหอม มีมองหน้าด้วยว่า ถ้าผมล้มไปแบบผมแบบง่วงI want sleep อ๋อง่วงง่วงโอ้ย ตายแล้ว เบียดหลัง เฮ้ยผมว่ามัน ไอ้เหี้ยในการกินนะ3 นาทีพ่อมึงไม่มีกางเกงไม่มีอะไรโอ้โปรดิวแบงเสียงบอกเป้าตุงคือถ้าพูดได้กูจะบอกว่าทำไม่ต้องนวดแล้วนวดอย่างอื่นได้ไหม ถ้าพูดแบบศัพท์แบบทางการก็คือหลังผมเนี่ยอยู่แถวสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันเป็นจุด3จุดที่มาสัมผัสร่างกายผม ซบ ตายละเฮ้ย 2,000 เยน600 บาทตอนเนี้ย 20,000 กูก็จ่าย <laughs> คุ้มจริงๆนวดที่เดียวไม่ไปที่อื่นเลยนี่เปิดแอร์ไหมเนี่ย You hot so hot you hot เอาไม่นวดต่อนวดต่อนวดต่อ เสียเวลา ไขว้ให้นวดนี่มึงกอดกูนี่อีก option แล้วนะ <laughs> ไม่มีผมโอ้พระอิฐพระปูน คุณแดนนี่ มึงคุณช่วยไปไกลๆได้ไหม ไอ้เหี้ย30 วิ สุดท้าย ให้ผมมันขวา
ขวาไหม หมดเวลาอีกแล้วเหรอ
ชาวจีนเคยกล่าวไว้ว่า ความสุขมักอยู่กับเราไม่นาน หูหายเมื่อยเลยอ่ะนวดดีอ่ะ นวดโคตรดีอ่ะ บอกเลยว่านวดดีมาก เนี่ยหายเมื่อยแบบ แข็งแรงเลยอ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการเอาหน้าผมเนี่ยไปหนุนก้นเขานะครับผม โอเค
OK。
1 minute
One minute。
only
Only。
โอเค only เกลียดคำว่า only มาก พระเจ้า ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เหมือนกูเป็นพระเอก AV ไม่รู้ นี่มันคืออะไร แล้วได้แค่หนุนตูด ไอหนุน อันนี้ใช่ไหม If I no อ๋อ no ห้ามก้มหน้าเข้าไป ถ้าก้มปุ๊บกูตดสวนเลย โอเค หนุนปุ๊บมึงกดเลยใช่ไหม นาฬิกา นั่นไงแม่งกำนาฬิกาเป๊ะ ตอนนี้ผมบอกแล้วก่อนที่จะลงไปเนี่ยผมกำลังคิดว่า นี่กูกำลังทำอะไรอยู่ ฮานาคุวะคุวะอิชิโกคุจุน เออเนี่ยจับเวลา โอ๊ย เวลาดัง นอนหนุนตูด นอนดิ้นให้ความรู้สึกเหมือนแบบ แฟนอะนอนกับแฟน ต้องบอกเลยครับว่าตูดคนญี่ปุ่น นุ่ม แล้วก็มีกลิ่นของไอ้เนี่ย ถุงน่องนะฮะ เป็นถุงน่องใหม่ แกะจากซอง ตากล้องยังหากูมึงคิดเฮ้ยโอ้โหยังแค่หมดเวลาหนุนตูดสามเมนูเนี้ย กูจะระเบิดอยู่แล้ว อารมณ์จะระเบิดอยู่แล้ว มันมีเมนูเป่ายิงฉุบ จังเกนไซโชวะกุ
じゃんけん。グー、
อ๋อ
じゃんけん、ほい。
โอเค ถ้าผมชนะเขา ผมจะทำอะไรก็ได้ในเมนูนั้นนะฮะ จากเวลา 10 วิ 1 นาทีอะไรต่างๆเนี่ย จะเพิ่มเลยเป็น 10 นาที แต่ถ้าผมแพ้ผมต้องสั่งเมนูอะไรเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งดูเหมือนว่าเราอ่ะจะได้เปรียบทั้งสองทางแหละ แต่ว่าศักดิ์ศรีจังเกนคืออะไรวะคืออะไรไซโชวะคือจังเกนจื้อชุชนะกระดาษทุกคนกระดาษทุกคน win win winner เริ่มมีลมร่วม โดนหนุนตูดเข้าไป เริ่มมีลมร่วม โดนเขา เอาเมนูไหนอะ
แคะหูไหม
ดูเลยโกรธเลือกแค่หู
เอาหูจะได้สะอาด
แล้วดูแค่หู 10 นาที
แค่หู10 นาที
บ้าเปล่า I want เมนูเมนูมึงเมนูอยู่ใต้หมอนเลยเหรอเนี่ยพูดตรงๆเลยนะฮะ กูอ่านไม่ออกทำไม่ได้ What this อะไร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 ฮะ อุ้ม ไอ้เนี่ยแล้วยูเนี่ย โอ้แล้วไอแคนแบบ สามารถ เอ้ยยิ้มแดงว่าได้ไม่รู้กูสรุปแล้วเอา เจ้าสาว นี่กูจ่ายเงินเพื่อมาทรมานตัวเอง ต้องบอกว่า ก็ได้ feel ไป โอ้โห โอ้กอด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 มีความสุข มีความสุข สาวมีความสุขจังเลย เยี่ย10 นาที ทำข้าวเสียวดีกว่าทำข้าวเสียวกับ แกง เดี๋ยวพอนะ เออ มึงลืมจับเวลาอีน้องเอ้ย นาฬิกาคล็อก อุ้มฟรีเอาใหม่จับเวลาก่อน เอาเดี๋ยวเอายังไงอะญี่ปุ่น สรุปว่า เอาใหม่โอเค
โอเค
10 นาที10 10 stand up stand up ด้วย โอ้ยไม่ stand มึงก็ไม่ฟิน โอ้ยซบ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  คุยไม่รู้เรื่องหรอกซบ5 ทีสุดท้ายขอตากล้องเลยออกไปข้างนอกได้ไหม <laughs> บอกตรงว่าถึง Tokyo อุ้ยหนัก เลยก็หนักภาษาญี่ปุ่นพูดอะไรวะ
重い
มวยเหรอหนักแต่ยอมพูดไงแต่ยอม
重いけど大丈夫。
โอโมยเกโดไดจุ โอเค เพื่อเธอ for you ไม่ไหวแล้ว ตายอีกเมนูแล้วกันสุดท้ายจ่ายตังเอง อะ มันนี่ ผมมีประมาณ เฮ้ย500นั่งนับเหรียญเที่ยวหญิงอะ ดู 2,000 เยน <laughs> ไม่รู้อะไรหน้าสุดท้ายไฮไลท์ต่อ this โอเค โอเค โอ้ยเสียงในคอโอเค
โอเค
すごいすごい นอน sleep เฮ้ย sleep ด้วย เฮ้ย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 อะไรอะ
Are you ready?
อะ
Are you ready?
Are you ready ready จับมืออย่างเงี้ยเหรอ
Are you ready?
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะทำอะไรผมแต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่า ได้ feel สุดๆเคยดูแต่ในแผ่นตอนนี้ ถึงแล้วโอเค โอเค อะไร
せーの。
โอ้ โอ้ยเหี้ยโอ้ยแว่นสั่นเลยสั่นอะไรเนี่ย
ไม่
ในเมนูเหรอ
ที่เดินมาดูนี่เมื่อกี้เสียงอะไรเพี้ยวะ
เมนูอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่นะ2,000 เยนด้วยนะ
เออขึ้นขี่ตบหน้า โอเคไหม
สรุปกูต้องมาจ่าย 2,000 เยนเพื่อโดนตบหน้า โอเคอยู่โอเคตบ
โอเค
อ๋อใช่โอเคสิไม่โดนนี่บ้าบอจริงเชียวอะไรเนี่ยโอ้โห
อ้าว
ขอขอบพระคุณเลยวันนี้ที่พาผมมา
ฟินไหม
สุดๆ Toyota
ขอบคุณครับ
ครับผมตอนหน้าเป็นอะไรติดตามพี่บูจี้แล้วกัน
คิมูจิ
สุดยอด
Vios All Time Friend.
เรโกะนี่ไงตัวอา
เลโกะไหนมงเห็ดนี่มงเห็ดไอ้ไอ้ไอ้เออมันก็บาจีเล่นตามนะ